This video was brought to you by Stormberg, Kempower and A Better Route Planner. สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Circle K คงสไปพุดนะ อันนี้เป็นสถานีหรือว่าสถานีชาร์จหรือว่ามันเป็นปั๊มน้ำมันใหม่เอี่ยมแล้วนะเขาเพิ่งจะสร้างใหม่ แล้วก็ติดกับถนนใหม่ด้วยอ่ะ แล้วก็ ผมอยากจะให้คุณดูที่นี่นะ เพราะว่าที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นนะ เพราะว่า โอเค ผมเคยทำวิดีโอครั้งหนึ่งที่ Sandvik เขาที่เราเห็นว่าเขาเอา gas pump เก่าออกไป แล้วก็เอา fast charger มาใส่ แต่ว่าที่นี่นะ เขาดีไซน์ตั้งแต่แรกเลยว่ามันจะเป็น fast charger ส่วนนี้แล้วก็ฝั่งโน้นมันจะมี ปั๊มน้ำมันธรรมดานะ แล้ว เนี่ย อันนี้เป็น เขาเรียก hypercharger จาก Alpitronic อันนี้เป็น 300 กิโลวัตต์นะ fast charger เนี่ย เร็วมากเลย e-tron แต่ผมไม่แน่ใจว่า e-tron มันรับได้ไหม 250 กิโลวัตต์แต่ว่าก็มีเนี่ยมี CHAdeMO มี CCS 2 อัน มีที่ชาร์จปันเลอะเลย แล้วก็ผมก็ชอบด้วยว่ามันมีหลังคาด้วยนะ แล้วกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟด้วยเนี่ย แล้วก็มีถังขยะ มีทิชชู่ ทุกที่เลย แล้วก็ที่นี่นะ อันนี้เป็น โอเค ผมขับ e-tron GT มา ต้องโชว์ก้น e-tron อีก <laughs> โอเค แล้วก็นี่ก็มีถังขยะสำหรับ พลาสติกที่มันเป็นนั่นน่ะ ที่เป็นอะไรนะแกลลอนพลาสติกที่เราเอาน้ำปัดฝน ใส่แล้วเขาก็จะทิ้งในนี้นะ มีทุกอย่างแต่มี เครื่องดูดฝุ่นด้วย แล้วก็แปลว่า ระหว่างเนี่ย <laughs> ระหว่างเราชาร์จเราก็ดูดฝุ่นได้เลยนะ เลือกได้เลยเนี่ยมีสองด้านเลยเนี่ย มีที่ชาร์จอีกนี่แหละเขายังไม่ได้เปิดทุกอัน อันนี้มันเป็นสี ถ้ามันเป็นสีน้ำเงินมันยังไม่ได้พร้อมมันยังไม่พร้อมอ่ะ แล้วก็เนี่ย มีที่ clean กระจกด้วยอ่ะ ฝั่งโน้นก็มีเหมือนกันเนี่ย มีที่ชุดเนี่ยนะก็คิดดูสิว่า ที่ Ionity ดอนนะ ที่ผมไปชาร์จบ่อยนะอันนั้นนี่ ไม่มีหลังคา บน charger แล้วก็ไม่มีที่ clean กระจกไม่มีมีถังขยะอันเดียวแค่นั้นอ่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่า รถไฟฟ้ามันก็เป็นรถยนต์เหมือนกันนะ มันก็มีกระจกที่เปื้อน แล้วก็คนที่ขับรถ ก็อาจจะมีขยะ ก็ที่จริง รถไฟฟ้ากับรถน้ำมันมันไม่ค่อยต่างกัน นอกจากว่ามันใช้น้ำมันหรือว่าใช้ไฟฟ้า ก็ ที่ชาร์จมันน่าจะมีของเหมือนกันของปั๊มน้ำมัน แล้วก็แต่ว่า คนที่เขาดีไซน์ที่ชาร์จ location ที่ fast charger หรือว่าคนที่เขาดีไซน์ปั๊มน้ำมันเขาก็ไม่นึกอย่างนั้นหรอกเขาก็จะนึก แบบ <laughs> ยังไงเดียความคิดโบราณใช่ไหมว่าปั๊มน้ำมันปั๊มปั๊มก็เป็นปั๊ม แต่ว่าที่ชาร์จนี่เอาไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ที่มันไม่มีหลังคาไม่มีอะไรเงี้ยมันจะต้องเปลี่ยนในอนาคตนะ รถไฟฟ้ามันจะสำคัญกับรถน้ำมันนะก็ต้องทำเหมือนกันอย่างน้อยมันต้องทำเท่าเท่ากันเหมือนอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่มีแค่นี้นะที่ผมจะให้ดูนะ อันนี้อ่ะ อันใหญ่ๆนี่เนี่ยก้อนใหญ่ๆเนี่ยคือtransformer อันนี้มัน transform high voltage จากที่ไหนก็ไม่รู้นะ สายอยู่ไหนอะ แต่มันจะมีนะ high voltage กลายเป็น 400 โวลต์นะที่ว่า 400 โวลต์นั่นที่เขาใช้แถวนี้นะแล้วก็ ใช่ชาร์จอันนี้มันจะใช้ 400 โวลต์จากนี้นะ แต่ว่าข้างหลังเนี้ยนะ เนี่ยอันนี้เป็นไดกิน เป็นแอร์นะเนี่ย แอร์ใหญ่บัลล่มเลยเคยเห็นแอร์ใหญ่ขนาดนี้ไหม <laughs> เพราะในนี้นะ อันนี้เป็น อะไรเนี่ย หลังนี่มันเป็น เช็คดูนะ ใหญ่ใหญ่นะเนี่ย เนี่ยในนี้นะมีแบตเตอรี่ อันนี้เป็น local battery storage นะ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวผมก็ได้เช็คดูแล้วว่า อ่ะมันล็อกล็อก แต่ว่า ผมลืมถาม Circle K ล่วงหน้าก่อนว่าขอให้เข้ามาโชว์ได้ไหมเพราะว่า Circle K เขาก็ดู วิดีโอของผมนะ เขารู้จักช่องด้วยนะ ข้างบนนี่นะมันมีโซลาร์เซลล์ ฝั่งโน้นด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโน้นว่าเอออันนี้เป็นปั๊มโอเคไปเช็คฝั่งโน้น แล้วที่นี่ก็เป็นปั๊มธรรมดานะเนี่ย มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันฝั่งนี้เนี่ย ก็เหมือนกันก็มีหลังคาแต่เขาทำดีไซน์เหมือนกันเปี๊ยบเลย นอกจากว่า มันไม่มีขอบ โอเค ก็ปกติเนี่ยธรรมดาเลยแล้วนี่ก็มีที่ล้างรถด้วย แต่ว่าเราต้องไปข้างบนเพราะผมจะเช็คดูหลังคาเนี่ยนะต้องไปชั้น2ไม่รู้จะเห็นไหม <laughs> เมื่อกี้นี้ผมตอนแรกผมถามพนักงานนะ ว่าขอถ่าย วิดีโอใน ร้านได้ไหม เขาบอกว่าอ้าเขาต้องถามหัวหน้านะ ผมก็ว่าโอเคโอเคจะมันเดี๋ยวผมจะไปถ่ายชั้น2ไม่ต้องถ่ายในร้านก็ได้ แล้วก็ระหว่างผมถ่ายเนาะเขาก็เห็นรถนี้แล้วเขาก็ไปดูรถนี่เขาก็ว่าโอ้โหเลิศมากเลย <laughs> ผมก็ว่าใช่สวยมากเลย แล้วก็อยู่ดีๆเขาก็บอกว่าโอเคถ่ายข้างในก็ได้ <laughs> เพราะมันไม่ค่อยมีลูกค้าอยู่แล้วนะตอนเย็นเนี่ยไม่มีลูกค้าเลยนะเนี่ยอันนี้นะใช่ Circle K อันนี้เป็นใหญ่สุดของ Norway เลย เพราะว่ามันมี2ชั้น เขาเพิ่งจะทำอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ Circle K ทำปั๊มน้ำมัน2ชั้นเนี่ย แล้วก็สำหรับ ผมนะ ถ้าเดินทางอ่ะ ผมต้องการอะไร ผมต้องการอาหารอาหารร้อน หรือว่าอาหารเย็นก็ได้ ต้องการเครื่องดื่ม แล้วก็ห้องน้ำ อ๋ออันนี้มันมีเซ็นเซอร์เนี่ย ถ้าไม่มีใครไปมันก็จะ ปิดไฟใช่ไหม นั่นใช่ใช่เนี่ยเขาทำเซ็นเซอร์ทำให้มันประหยัดไฟฟ้า ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเลยนะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็มี ที่นั่ง อันนี้มันก็เป็นสำหรับไม่ใช่แค่สำหรับ คนขับรถไฟฟ้านะคนขับรถน้ำมันก็เหมือนกันก็มีที่นั่งหลายที่เลย มีโซฟาอะไรเนาะชิลสบายแล้วก็ มีอีก50ที่ชั้น2นะลองขึ้นไปนะเป็นยังไงเนี่ย เย็นนี้ไม่มีคนเลยเนี่ยมีที่นั่งอีก เยอะเลย สบายสบายเลยนี่ ชั้น2เหมือนแมคโดนัลด์นะแล้วก็ ใต้นี่ก็มี ปลั๊ก ชูกุ แล้วก็ <laughs> แต่ว่าเป็น USB-A น่าจะเป็น USB-C นะ เนี่ยมีอีกฝั่งโน้นด้วยก็มีหลายที่เลยเนี่ยอย่างนี้อ่ะ Circle K เขาเข้าใจว่า ลูกค้าต้องการอะไรมีห้องน้ำด้วย แล้วก็จะให้ดูนะบนหลังคาเนี่ย มันเห็นยากนะเราน่าจะไปสูงกว่านี้แต่ว่า ไปสูงกว่านี้ไม่ได้แล้ว เนี่ยบนหลังคาเนี่ย มันมีโซลาร์เซลล์ แล้วก็ฝั่งโน้นก็เหมือนกันฝั่งที่เป็น ปั๊ม น้ำมันนั่นนะปั๊มของน้ำมันก็เป็นเหมือนกันเลย นั่นนะ เลิศมากเลยเนี่ย ดีไซน์อย่างเงี้ย ผมไม่เคยเห็นปั๊มน้ำมันอื่นทำอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ใช่ Circle K ที่นี่ก็เป็น มี fast charger มากมากสุดด้วย กี่หัวนะ1 2 3 4 5 6 12เลยนะแล้วก็เผื่อที่ไว้อีก กลายเป็น กี่ที่เนี่ย <laughs> 16แล้วนะในอนาคตนะหรือว่าไม่รู้จะมากกว่านั้นไหมอ่ะ ดีมากเลยนี่โอ้ อ๋อผมขึ้นมาที่นี่ บนดอยนี่หน่อยเนี่ย โซลาร์เซลล์ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งปั๊มน้ำมันเนี่ยนะ แล้วก็ฝั่งโน้นที่ ชาร์จอยู่นั่นนะ แต่ว่า ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าเลยนะเนี่ย แบตเตอรี่กับ transform อะไรมันอยู่ฝั่งโน้นหมดเลย อันนี้เป็นของน้ำมันอย่างเดียว เนี่ย เลิศมากเลยนะ เลิศสุดๆเลยผมประทับใจแล้วนะว่า Circle K ทำอย่างเงี้ยเพราะว่า ผมก็เคยถ่ายวิดีโอ สัก1 ปีก่อนแล้วนะก็พูดถึง Circle K เหมือนกันแล้วนะว่า เขาเริ่มเปลี่ยนปั๊ม เป็น fast charger แล้วก็ หลังจากนั้นอ่ะ มันไม่มีแบรนด์อื่นเสียงดังเลย <laughs> มันไม่มีแบรนด์อื่นนะที่ทำเหมือนกันนะ Shell หรือว่า Esso หรือว่าอะไรนะ ไม่ค่อยสนใจทำ fast charger แบบนี้แต่ว่า Circle K นี่ หลังจากนั้นเขาก็ทำดีไซน์ยิ่งดีกว่านี้เลย ลงทุน สร้างใส่แบตเตอรี่ใส่โซลาร์เซลล์ทำหลังคาอะไรอย่างเงี้ยสุดยอดเลยนะเนี่ย <laughs> คนไทยนะ คุณอยากได้ใช่ไหมถ้าผมได้ยินนะว่าเมืองไทยทำผมจะไปถ่ายวิดีโอรีวิวจะต้องโฆษณาให้ปั๊มน้ำมันนั่นให้ลูกค้าไปนั่นแหละนะแล้วก็อันนี้ที่จริงอันนี้มันอยู่ไกลจากออสโลเนี่ยนะ สักชั่วโมงกว่าเลยจากออสโลเขาน่าจะสร้างอย่างนี้ ในออสโลหรือว่าสร้างอย่างนี้มากขึ้นนะที่ ข้างถนนที่อื่นหรือว่า ไม่รู้อ่ะเขาจะต้องขุดใหม่แล้วก็ทำสร้างใหม่แต่ว่าอย่างน้อยถ้าสร้างใหม่ ใหม่เอี่ยมเลยอ่ะเหมือนที่นี่อ่ะเขาก็ น่าจะทำอย่างนี้เลยอ่ะต่อไปอ่ะกับแบรนด์อื่นด้วยอ่ะไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่เชลกับเอสโซกับอะไรนะมันจะมา <laughs> ตาม Circle K นะ แต่ว่า <sighs> ดีมากเลยแล้วก็ เดี๋ยว ที่ว่างเนี่ยนะ ไม่รู้มันเป็นสำหรับไฮโดรเจนไหม <laughs> ไม่ใช่เลยนะเพราะว่าที่นี้นะเขาเผื่อไว้เผื่อ ที่ชาร์จอีกเพราะว่าเมื่อก่อนนะ Circle K เขาก็ลองนะกับไฮโดรเจนนะมันมีสถานีหนึ่งที่ Norway นะ ที่ออสโลเลยนะ ที่มีไฮโดรเจนแล้วก็ ขาดทุนมากเลย สถานีไฮโดรเจนแล้วก็แทบจะไม่มีรถไฮโดรเจนและ Circle K เขาก็ตัดสินใจว่า เอาออกเลยนะ station นั้นเอาออกไปเลย แล้วก็ใช้พื้นที่ทำ fast charge เยอะขึ้นแล้วก็ที่นี่เหมือนกันเนี่ยเขาไม่ได้เผื่อไว้เลยว่าจะทำไฮโดรเจนเพราะว่ามันขาดทุนมันไม่มีใครใช้มันไม่ได้เป็นอนาคตหรอก ที่เรายืนอยู่ที่นี่นะ fast charge อันนี้มันเป็นอนาคตและ Circle K เขาก็รู้เหมือนกัน โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ